ต้นคลิปกับท้ายคลิปนะคะ มันคนละเรื่องกันเลยจริง ๆนะคะ ไม่รู้ว่าคนที่คิดเรื่องนี้นะคะ เอามาคิดแล้วก็มาบวกกันได้ยังไง แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าคนไทยจะลงทุนขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าสุดยอดและขอยกนิ้วให้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมเองมานั่งอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ใกล้ทุ่งนานี่แหละนะคะ ที่ข้างหลังที่เห็นเป็นรั้วนะคะ ก็อันนี้คือเป็นในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าน้องหอมคือเป็นทุ่งนา แต่ที่จริงอ่ะน้องหอมว่าจะกะจะมาพาพี่ทุกคนนะคะ ได้เห็นทุ่งนากันสักหน่อยนะคะ แต่มันหันกล้องไปทางทุ่งนามันไม่ได้ เพราะว่ามันมืดครึ้มนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันกำลังตกอยู่ด้านนี้นะคะ น้องหอมจึงไม่สามารถพาหันกล้องไปตรงทุ่งนาได้นั่นเองนะคะ วันนี้เลยก็เห็นแค่นิดเดียวก็พอเนาะ เดี๋ยวในรอบหน้าน้องหอมอาจจะพาไปเที่ยวในทุ่งนาเลยก็ได้นะคะ แต่ในรอบนี้นะคะ ก็คือดูทุ่งนานิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ อันนี้คือเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่มปลูกข้าวกันแล้วนะคะ ข้าวก็เริ่มเขียวกันแล้วแหละเนี่ย ก็วิวอ่ะมันก็อาจจะเริ่มสวยมากกว่าเดิมนะคะ ก็บางที่เขาก็ยังดำนากันยังไม่เสร็จนะคะ แต่ตรงที่น้องหอมนั่งถ่ายทำตรงนี้คือเขาดำนานานแล้วนะคะ ข้าวก็อาจจะโอเค เริ่มโอเคแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เริ่มทุ่งนาก็เริ่มสีสันเริ่มสดใสสีเขียวเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ และในวันนี้นะคะ น้องหอมมาทำอะไรที่นี่ในวันนี้นะคะ น้องหอมเองก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับโฆษณาของเมืองไทยอีกแล้วนะคะทุกคน คือบอกเลยว่าโฆษณาคลิปนี้นะคะ ไม่มีใครคาดถึงว่าเลยนะคะ น้องหอมเองก็คาดไม่ถึงเช่นกันว่า โฆษณานี้มันเป็นโฆษณาอะไรนะคะ คือน้องหอมอะชมมาก่อนพี่ๆทุกคนครั้งหนึ่งแล้วนะคะ บอกเลยว่าชมก่อนครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนแรกๆก็งงว่ามันคือโฆษณาอะไรนะคะ ก็คือแต่น้องหอมไม่ขอเอ่ยก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันคือโฆษณาอะไร เดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนได้ไปชมกันนะคะ บอกเลยว่าโฆษณาของคนไทยนั้นนะคะ ยอดเยี่ยมมาก ทำได้สุดยอดจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่านักแสดงนะคะ สถานที่ถ่ายทำด้วยอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันโอเคทั้งหมดเลยนะคะพี่ทุกคน แบบมันไม่มีที่ขัดแย้งหรือว่ามันไม่มีอะไรอะ คือมันโอเคทุกอย่างเลยนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะ โฆษณาของเมืองไทยนั้น ดูได้ทุกเรื่องและแต่ละเรื่องนั้นมันดูแล้วก็มีทั้งเศร้าและมีทั้งเรื่องตลกนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเศร้าก็คือเศร้าจนแบบจนทำให้คนดูน้ำตาซึมไปด้วยนะคะ แค่โฆษณานะคะ ถ้าเป็นเรื่องตลกก็คือตลกมากๆ ถ้าเป็นเรื่องแบบธรรมดาก็เหมือนเราได้ดูเหมือนหนังซีรีส์เลยอะไรเงี้ย บอกเลยว่าคนไทยนี้สุดยอดนะคะ ความคิดสร้างสรรค์มากๆนะคะ คิดได้หลายอย่าง แค่อยากจะโฆษณาขายสินค้าอะไรต่างๆ นานา อยากจะโฆษณาอะไรสักอย่างนะคะ บอกเลยว่าคนไทยนั้นลงทุนมากกับการโฆษณานะคะ อันนี้น้องหอมไม่รู้ว่าประเทศอื่นเขามีแบบนี้กันไหมนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเรื่องบางเรื่องเราจน คิดไม่ถึงเลยว่ามันคือโฆษณาอะไรเงี้ย แต่วันนี้จะเป็นโฆษณาอะไรที่น้องหอมจะมาให้พี่ทุกคนได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ และท้ายคลิปนะคะ น้องหอมจะนำความคิดเห็นต่างๆของชาวต่างชาติ หรือว่าคนความคิดเห็นคนทั่วโลกนะคะ ที่ได้รับชมโฆษณาไทยแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะคะ แต่ตอนแรกนี้เดี๋ยวเราไปชมโฆษณานี้พร้อมๆกันก่อนนะคะ ไปกันค่ะ มาแล้วนะคะ อันนี้เริ่มแรกนะคะ แค่เสียงแอคชั่นนะคะ ก็ยังแบบโอ้โหน่าตื่นตาตื่นใจเลยนะคะ
มันเป็นทักษะทางวิชาชีพที่ต้องมีความชำนาญสูง
โอ้โหดู
อีกรอบนึง
การมัดถุงนะคะ แสดงการมัดถุงขายผัก
มันต้องฝึกทุกวันเพื่อความชำนาญฝีมือจะได้ไม่ตก
หมุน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 
จนเกิดเป็นสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นเองได้โดยอัตโนมัติเรียกว่า
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะการมัดถุงขายกับข้าว
Bubble Reaction
โอ้โห ยกนิ้ว
ยางที่ใช้เนี่ย
<laughs> ยกคิ้วอีกต่างหาก
ก็ต้องเป็นยางแท้ เส้นผ่านศูนย์กลาง 3.28 เซน มีความยืดหยุ่นสูง
โฆษณายางมัดถุงยางเหรอหรือว่าไง
การมัดที่แน่นหนาและสวยงามจะอยู่ที่9รอบ
โอ้โห หมุน9รอบขนาดนั้นเลย แล้วคนซื้อจะเกะได้ไหมนะคะทุกคน
ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก แม้แต่ต่างชาติก็ยังสนใจศึกษาอย่างจริงจัง หมุนหมุนติ้วติ้วเลยหมุน
What? Ah.
อย่าลืมหนังยางหมุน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 ทำไมสอนยากสอนเย็นแท้
หมุนติ้วติ้ว
โอ้ยเครียดเรียบร้อย
Wow, amazing.
Amazing
แกงที่อยู่ในถุงทำยังไงก็ไม่มีทางหก
ไม่หกแน่นอน คนแกะก็แกะไม่ได้นะ
ทำไมต้องทำให้เปิดยากด้วย
เออ
ในชีวิตเปิดอะไรยากๆมามากแล้ว
ทำไมต้องแกะทำให้แกะยากด้วยนะ
เปิดพอร์ตหุ้นง่ายๆ แค่บัตรประชาชนใบเดียว จะง่ายไปไหนเนี่ย ไป SCB ทุกสาขาจบ อ่ะ แถม search เปิดพอร์ตหุ้นง่าย
โหนะคะทุกคนจบไปแล้วนะคะ แค่กับการแค่โฆษณาเปิดพอร์ตหุ้นนะคะ แต่น้องหอมไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าเปิดพอร์ตหุ้นนั้นมันคืออะไรนะคะ แต่บอกเลยว่าการแสดงหรือว่าการถ่ายทำนั้นมันโอเคและสุดยอดสุดยอดมากๆ ตอนแรกๆคือเราไม่คิดว่ามันจะเป็นโฆษณาอะไรด้วยซ้ำเพราะว่าแค่เริ่มแรกมันก็คือมากับการมัดถุงขายข้าวแกงอยู่นะคะ แล้วก็แถมคนแม่ค้าเนาะยังคือมาโฆษณา ยางรัดถุงอีกนะคะ ก็ตกลงมันคือโฆษณาอะไรกันแน่ๆนะคะ พอตอนจบแค่นั้นแหละนะคะ ก็โฆษณาเปิดพอร์ตขายหุ้นนั่นแหละนะคะ แต่น้องหอมไม่เข้าใจว่าเปิดพอร์ตขายหุ้นมันคืออะไรนะคะ โอเคเนาะตอนนี้เราฟังตอนนี้นะคะ น้องหอมพาพี่ทุกคนดูคลิปจบแล้ว เดี๋ยวตอนนี้จะพาพี่ทุกคนไปชมความคิดเห็นของคนชาวโลกกันหน่อยนะคะ ชาวทั่วโลกกันหน่อยนะคะ แต่ละประเทศนั้นเข้ามาคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่เห็นโฆษณาไทยต่างๆ นานานะคะ บอกเลยว่าอันนี้คือคอมเมนต์รวมนะคะ แต่น้องหอมไม่แน่ใจว่ามาจากประเทศไหนกันบ้างนะคะ แต่วันนี้คือจะอ่านให้พี่ทุกคนได้ฟังว่าหลังจากที่คนชาวโลกได้เห็นโฆษณาของไทยนั้น เขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ โฆษณาต่างๆนานานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์นะคะคนแรกกันเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาของไทยนี่แหละนะคะคนแรกนะคะได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าโฆษณาไทยให้อารมณ์เหมือนดูซีรีส์ซึ่งไม่ได้เน้นนะคะซึ่งไม่ได้เน้นขายสินค้าทั้งเรื่องพวกเขาปล่อยให้คนดูจบก่อนถึงจะขายสินค้าเป็นกลยุทธ์ที่มีสิ้นเชิงมากนะคะสิ้นซึงมากหรือเปล่าสุดยอดเลยไทยแลนด์นะคะอันนี้คอมเมนต์คนแรกนะคะที่เข้ามาชื่นชมเกี่ยวกับการโฆษณาของเมืองไทยนั่นแหละนะคะทุกคนและคอมเมนต์คนที่สองนะคะก็ได้บอกว่าโฆษณาไทยไม่เคยทำให้ผิดหวังบอกเลยว่าต้องมีหักมุมแบบคาดไม่ถึงมีทั้งอึ้งมีทั้งช็อกแล้วก็ทุกเรื่องเลยนะคะทุกเรื่องที่ชมกันมานั่นแหละนะคะอันนี้จริงนะคะบางเรื่องเขาก็ทำแบบหน้าหวาดเสียวหวาดกลัวมากๆนะคะบางเรื่องก็คือทำให้แบบซึ้งจนน้ำตาไหลเลยนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปฟังคอมเมนต์คนต่อไปนะคะและคนนี้นะคะก็ได้บอกว่าฉันไม่เคยอยากจะดูโฆษณาไทยเท่าไหร่เพราะมันทำให้ฉันเสียน้ำตาทุกครั้งที่ดูซึ้งก็เศร้า จนบีบน้ำตาตลกก็หัวเราะจนมีน้ำตาล็อกสุดยอดมากนะคะอันนี้จริงเพราะว่าถ้าคนที่ดูโฆษณาไทยบ่อยๆจะรู้นะคะมีทั้งเศร้ามีทั้งตลกมีทั้งน่ากลัวบ้างอะไรเงี้ยมีทุกอย่างเลยนะคะเกี่ยวกับการโฆษณาไทยนะคะ เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์คนต่อไปเลยแล้วกันนะคะคนนี้นะคะก็ได้มาคอมเมนต์ว่า เคยดูโฆษณาไทยเรื่องหนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้ที่มีผู้หญิงหุ่นดีๆเดินเข้าลิฟต์แต่พอลิฟต์เปิดผู้หญิงพุงปริ้นหอบแหกแห่นะคะเพื่อนหลายคนของฉันชอบมากบอกว่าโฆษณาไทยตลกดีนะคะอันนี้จริงๆยอมรับนะคะว่าโฆษณาไทยนะคะตลกมากๆนะคะ แล้วมาความคิดเห็นคนต่อไปนะคะคนนี้ก็ได้บอกว่าโฆษณาไทยมีแนวคิดสร้างสรรค์ดีมากเอาเรื่องราวที่ใกล้ตัวมาถ่ายทอดตลกบ้างเศร้าบ้างจนบางครั้งไม่คิดว่าจะเป็นโฆษณาขายสินค้ามันยอดเยี่ยมมากนะคะอันนี้คนนี้คือแต่ละคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์คือชื่นชมและ ยังไงชื่นชมโฆษณาของเมืองไทยมากๆเลยนะคะก็คือไม่รู้จะพูดยังไงพี่ๆก็ลองฟังคอมเมนต์ที่น้องหอมอ่านเอาเองแล้วกันนะคะเพราะแต่ละคนนะเขาเข้ามาชื่นชมโฆษณาเมืองไทยกันทั้งนั้นเลยนะคะและความคิดเห็นคนนี้นะคะก็ได้มาบอกว่า วงการโฆษณาของไทยค่อนข้างที่จะดังระดับโลก เท่าที่ฉันทราบพวกเขาได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะโอ้โหแค่เรื่องราวโฆษณานะคะคนไทยก็ได้รับรางวัลเยอะแยะเลยเหรอนะคะอันนี้น้องหอมไม่รู้นะคะรู้จากคอมเมนต์นี้ที่มาอ่านตอนนี้เองนะคะไม่รู้ว่าเรื่องโฆษณาก็สามารถรับรางวัลได้นะคะ และความคิดเห็นนะคะคอมเมนต์คนต่อไปนะคะคนนี้ก็ได้บอกว่านักโฆษณาชาวไทยสร้างสรรค์ผลงานอย่างไร้ขีดจำกัดอย่างที่เขาว่าจินตนาการสำคัญกว่าตำรานั่นเองนะคะอันนี้ความคิดของชาวทั่วโลกนั่นแหละนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าชาวประเทศไหนนะคะและคอมเมนต์คนต่อไปนะคะคนนี้ก็ได้บอกว่าสร้างสรรค์มากฉันว่ามูลค่าของวงการโฆษณาไทยต้องมีมูลค่าสูงมหาศาลอย่างแน่นอนนะคะอันนี้น้องหอมก็เชื่อเหมือนกันนะคะเพราะว่า คลิปโฆษณาของไทยแต่ละคลิปนั้นโอ้โหบอกเลยว่ามียอดวิวแล้วก็คนดูเยอะแยะมากมายแล้วก็มีคนนำมารีแอคชั่นคลิปมากมายเลยนะคะอันนี้น่าจะมีมูลค่ามหาศาลจริงๆนะคะแล้วก็ความคิดเห็นคนต่อไปนะคะก็คนนี้ได้บอกว่า ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นโฆษณาขายยางรัดถุงสุดท้ายเป็นการชวนคนมาเปิดพอร์ตซื้อขายหุ้น ตอนเริ่มกับตอนจบคนละเรื่องประเทศที่ทำโฆษณาแบบนี้ได้ก็มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะสุดยอดนะคะอันนี้จริงๆเพราะว่าน้องหอมเองก็คือไม่เคยดูการโฆษณาประเทศอื่นนะคะก็ แต่เคยดูแต่โฆษณาประเทศไทยอ่ะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะคะเหมือนแบบน้องหอมเองก็อยากจะพูดเหมือนในคอมเมนต์ต่างๆที่เขามาคอมเมนต์กันนี่แหละนะคะและคอมเมนต์คนต่อไปนะคะคนนี้ก็ได้บอกว่า โฆษณาไทยถ้าเศร้าก็ซึ้งจนน้ำตาไหลถ้าตลกก็หัวเราะจนกล้ามค้างไม่แปลกที่วงการโฆษณาไทยจะไปไกลและได้รับรางวัลระดับโลกนะคะโอ้โหโฆษณาไทยเคยได้รับรางวัลระดับโลกด้วยนะคะ และความคิดเห็นนะคะคนต่อไปท่านนี้นะคะก็ได้บอกว่าโฆษณาไทยไม่เคยทำให้ผิดหวังสร้างสรรค์และได้มากกว่าโฆษณาขายสินค้านะคะบอกเลยว่าโฆษณาบอกเลยว่าคอมเมนต์นี้อาจจะงงๆนิดนึงนะคะโอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์คนสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะคะคนสุดท้ายนี้ได้บอกว่า เริ่มต้นฉันคิดว่ามันเป็นโฆษณาขายสินค้าอะไรสักอย่างที่อยู่ในตลาดแต่ตอนจบมันหักมุมคือชวนคนมาเปิดพอร์ต ซื้อขายหุ้นสร้างสรรค์มากฉันยอมรับนะคะอันนี้จริงๆนะคะอย่างในคลิปนี้นะคะในคลิปโฆษณาคลิปนี้เนาะเพราะว่าน้องหอมเองตอนแรกๆนะคะก็ดูว่ามันเป็นโฆษณาขายข้าวแกงหรือว่าโฆษณาขายแบบขายข้าวแกงในตลาดแล้วก็หรือว่าโฆษณารัดถุงกับข้าวอะไรแค่นี้แหละก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะเป็นโฆษณาเปิดพอร์ตอะไรนะโฆษณาเปิดพอร์ตขายหุ้นใช่ไหม <laughs> อันนี้บอกเลยว่าต้นคลิปกับท้ายคลิปนะคะมันคนละเรื่องกันเลยจริงๆนะคะไม่รู้ว่าคนที่คิดเรื่องนี้นะคะเอามาคิดแล้วก็มาบวกกันได้ยังไงแต่คนดูนะคะบอกเลยว่าคนดูก็ชอบนะคะมันเข้ากันแล้วก็ตอนช่วงแรกๆมันเหมือนเรามันทำให้เราได้เรียนรู้นะคะเรื่องราวหลายๆอย่างนะคะแล้วก็คือเหมือนเราได้ดูละครสั้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำให้คนที่แบบ ยังไงอะทำให้ชาวต่างชาติมากมายเลยที่ชื่นชอบอันนี้นะคะ ก็คือพี่ๆทุกคนสามารถไปหาดูได้นะคะ คลิปที่เกี่ยวกับโฆษณาในคลิปนี้นะคะ จะมีแบบหลายคนมากที่นำไปรีแอคชั่นแล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆ อีกมากมายนะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะ และน้องหอมเองก็ไม่อยากคิดว่า คอมเมนต์ชาวโลกนะคะ แต่ละคนจะคิดแบบเดียวกันนะคะ ทุกคนที่ได้ชมโฆษณาไทยนะคะ ก็จะคิดแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมเหมือนกันทุกๆคนนะคะ อันนี้จริงๆ น้องหอมเองก็ชอบมากดูเวลาดูโฆษณาไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศร้าก็แล้ว เรื่องตลกก็แล้วนะคะ เรื่องน่าหวาดกลัวก็แล้ว เราก็ยังดูกัน เพราะว่าคนดูนั้นอยากจะดูจนจบ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าท้ายคลิปนั้นมันคือโฆษณาอะไรกันแน่ๆนะคะ หลายๆคลิปที่น้องหอมเคยรีแอคชั่นมาก็จะงงๆนะคะ ว่ามันคือโฆษณาอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็น้องหอมขอชื่นชมจากใจเลยว่าโฆษณาไทยนั้นสุดยอดจริงๆ และไม่คิดว่ามันจะเป็นโฆษณาด้วยนะคะ แล้วเพราะว่าชอบเพราะว่าโฆษณาบางเรื่องนะคะ มันทำให้เราจะตลกตลกอะตลกมากๆนะคะ และบางเรื่องก็ทำให้เราซึ้งจนน้ำตาไหลตามเลยนะคะ น้ำตาคลอตามเลยนะคะ ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่ามันคือโฆษณาอะไรนะคะ แต่ถ้ามันซึ้งเราก็ซึ้งไปตามจริง ๆนะคะ อันเนี้ยคือถ้าใครที่เคยดูโฆษณาไทยแล้วเป็นแบบน้องหอมบ้างนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ พูดคุยเมาส์มวยกันได้นะคะ <laughs> ในคลิปนี้ก็คืออาจจะจบแล้วนะคะ น้องหอมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร แล้วก็เป็นแบบเดียวกันไหมที่ดูโฆษณาไทยแล้วคิดแบบน้องหอมบ้างไหมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะที่น้องหอมนำมารีแอคชั่นนะคะ ส่วนมากที่โฆษณาที่นำมารีแอคชั่นเพราะว่าชอบนะคะ ส่วนตัวชอบนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นโฆษณานั่นแหละนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าคนไทยจะลงทุน แล้วก็สร้างโฆษณาได้ขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าสุดยอดและขอยกนิ้วให้เลยนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมจะขอไว้บายพี่ทุกคนในเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะพี่ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องน้องหอมท่าเดื่อนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้ ขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ